ชัดเลยอะชัดกว่านี้ก็ต้องไป ยืนข้างๆแล้ว
ชาตรีเป็นเก้งเหรอ
โอ้โห พองกหัวขึ้นพองกหัวลงขนาดนี้มันจิกเข้าเปลือกมั้ง มันไม่ใช่ไก่นะ
จะยังไงเจ๊ มันนอนกับผมทุกคืนอะ มันจิกเข้าเปลือกผมแน่เลยอะ
หนูว่าเราเข้าไปแฉมันเลยดีว่าเรารู้แล้วดีไหม
ไม่ดีหรอกเจ๊
เอ้าแล้วจะทำยังไงหรือว่าแกเนี่ยจะยอมอยู่ห้องเดียวกับชาตรีทั้งที่ชาตรีเป็นแบบนี้ตั้ม
มันก็คงไม่สะดวกใจเหมือนเดิมอะ
ถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นมันมีแค่2 choice เท่านั้นนั่นก็คือเข้ากับไม่เข้าถ้าสมมติว่าแกไม่เข้านะรับประกันได้เลยว่าชาตรีเนี่ย จิกเข้าเปลือกแกแน่จิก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 เนี่ย เข้าไม่เข้า
เข้าดิ
ไปดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้ตั้มอีเจ๊
ชาตรีเป็นแบบนี้ทำไมไม่บอกเราตั้งแต่แรก
เป็นอะไร
<laughs> จิกเข้าเปลือกขนาดนี้เนี่ยยังมีหน้ามาถามอีกว่าเป็นอะไร
มึงอะเป็นอะไรจิกเขาเปลือกอะไรของมึงอีเจ๊
ดูแกทำงี้ เนี่ยมันจะเป็นอะไรไปได้นอกจากจิกเข้าเปลือก
กูกำลังหาคอนแทคเลนส์ให้พี่นินอยู่เนี่ย เจอแล้วครับพี่นิน
โอ้ ขอบใจมากนะชาตรีถ้าหายไปแย่เลยสีนี้หายากด้วย
อ้าวเพื่อน อีเจ๊เลย
ตั้ม ก็ถ้ามันเหมือนอะ
นี่อย่าบอกนะว่า พวกมึงคิดว่ากูกำลังทำอย่างว่าไอพี่นินอะ
ฮะ
อีเจ๊ไม่เกี่ยวกับกูอีเจ๊คนเดียว
ตั้มทำไมโยนกันแบบนี้
ไม่โยนก็เจ๊เป็นคนสงสัยมันไม่ใช่หรอผมบอกแล้วว่ามันไม่เป็นเจ๊ก็ยังบอกจะเป็น
นี่อย่าบอกนะว่าอีเจ๊สงสัยว่ากูเป็นเกย์อะ
ก็นิดนึง ถ้าชาตรีไม่ได้เป็นเก้งจริงๆเนี่ย ชาตรีจะโกหกตั้มทำไมเรื่องไอซ์ดาวคณะนี่ออยไปสืบมาหมดแล้วนะว่ามันไม่มีคนชื่อไอซ์อยู่ที่มหาลัยเราแล้วก็ที่ธรรมศาสตร์โกหกทำไม
นี่พวกมึงสองคนรวมหัวกันจับผิดกูเหรอ
เฮ้ย ไม่ได้รวมหัวนะเว้ยอีเจมทำคนเดียว
แล้วถ้าอีเจมันทำคนเดียวเนี่ย มันจะรู้เรื่องไอซ์ได้ไง เพราะกูบอกมึงแค่คนเดียว
คือกูว่าแล้วว่ามึงต้องถามอีเจ๊เนี่ยสงสัยว่ามึงเป็นเกย์เว้ยกูก็เลยยืนยันให้ว่ามึงจีบน้องไอซ์อยู่ แต่กูบอกมันไปแล้วไงมันไม่เชื่อมันก็เลยจะมาสืบเอง
สารแหน่นะมึงเนี่ย
พูดมันนะชาตรีผู้ชายเขาไม่พูดจาแบบนี้นะ
เออว่ะพลาดอีกแล้วกู หรือจะให้กูด่าว่าเสือก
พูดคำแรกว่าอะไรนะ
สารแหน่
ซาลาแนเอาคำนี้ดีกว่า แต่ ถ้าชาตรีไม่ได้เป็นคู่ขากับพี่นินจริงๆชาตรีมาทำอะไรที่นี่ไม่ทราบ
นี่มันคงจะร้อน on the floor แค่มีเธอกับฉัน on the floor
นานๆทีมา check in กันสักหน่อยเราไม่ได้มา featuring กันบ่อยๆ
จากนี้คงจะยาวแค่มีเธอกับฉัน happy hour
อยากให้เธอได้รู้ถึงมีอะไรเปลี่ยนแต่ระหว่างเรานั้นเพื่อนกันไม่มีเปลี่ยน
เดี๋ยวจะหาว่าผมนั้นมองแต่สาวสาวเพื่อนกันเพื่อนกันยังไงก็ไปกันยาวไม่ต้องกลัวว่าผมจะ slow down แต่น้องคนนั้นก็ขาว
Yeah.